สวัสดีค่ะ พวกเราสำนักข่าว เอ็น อี เอ็น News มานำเสนอข่าวเจนสคริปต์สนับสนุนการพัฒนาสเปรย์พ่นจมูกป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยแอนติบอดีระดับ GMP เร่งกระชับความร่วมมือระยะยาวกับ ไบโอเจเนซิส เจนสคริปต์ ไบโอเทค คอร์ปอเรชั่น บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพชั้นนำระดับโลก ได้ให้การสนับสนุนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เชี่ยวชาญด้านการวิจัยในประเทศไทย ในการพัฒนาแอนติบอดีต่อต้านไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ด้วยการบริการการผลิตและกำหนดลักษณะเฉพาะของแอนติบอดี แอนติบอดีเหล่านี้ได้ให้สิทธิแก่บริษัท ไฮไบโอไซซ์ จำกัด
เจนสคริปต์ ไบโอเทค คอร์ปอเรชั่น ในการนำไปพัฒนาให้กลายเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์แบบพ่นจมูกชื่อว่า เวลโควิแท็บ ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ได้ได้อนุมัติเวลโควิแท็บเป็นอุปกรณ์การแพทย์ประเภท สี่ ทำให้ไทยเป็นประเทศแรกที่อนุมัติผลิตสเปรย์พ่นจมูกเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า แบบโมโนโคลนอลแอนติบอดีของมนุษย์ แอนติบอดีต่อต้านได้รับการพัฒนาโดยทีมแพทย์ของนายไตรรักษ์ พิสิฐกุล จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ทั้งนี้ เจนสคริปต์ได้สนับสนุนทีมงานด้วยการผลิตแอนติบอดีและการกำหนดลักษณะเฉพาะในช่วงแรกของการวิจัย และสนับสนุนการพัฒนาเวลโควิแท็บ โดยทีมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้พัฒนาแอนติบอดีต่อต้านซาร์โควีทูได้ก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพ ชื่อไบโอเจเนซิสขึ้นมา โดยหลังจากที่โครงการเวลโควิแท็บประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ทางเจนสคริปต์และ บี จี เอ็กซ์ กำลังวางแผนที่จะเริ่มต้นความร่วมมือระยะยาวในอนาคต เพื่อพัฒนานวัตกรรมชีวการแพทย์ที่ล้ำสมัย ความสำเร็จของโครงการเวลโควิแท็บได้สร้างความไว้วางใจที่แข็งแกร่งให้กับพันธมิตรของเราที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เริ่มต้นความร่วมมือระยะยาวอีกครั้งกับทีมชุดนี้ในด้านนวัตกรรมชีวการแพทย์อื่น ๆ คุณจอห์นสัน หวาง ประธานเจนสคริปต์ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก กล่าว
ตอนนี้เราพร้อมที่จะเปิดตัวแนวทางที่เป็นนวัตกรรมของเราเพื่อรับมือกับความท้าทายด้านสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งไวรัสที่อุบัติขึ้นใหม่ มะเร็ง และการแก่ชรา ด้วยพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่างเจนสคริปต์ เราเชื่อมั่นว่าภารกิจของเราจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความคิด เทคโนโลยี และความหนักแน่น นายแพทย์ไตรรักษ์กล่าว ไบโอเจเนซิสและเจนสคริปต์มีความสอดคล้องกันอย่างลงตัวสำหรับความพยายามที่จะเกิดขึ้น
เจนสคริปส์ ไบโอเทค คอร์ปอเรชั่น เป็นผู้ให้บริการเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกสำหรับการวิจัยและพัฒนา และการผลิตด้านชีววิทยาเจนสคริปส์ ไบโอเทคมีจุดแข็งอยู่ที่เทคโนโลยีสังเคราะห์ยีนชั้นแนวหน้า โดยทำธุรกิจแบ่งเป็น สี่ แพลตฟอร์ม ได้แก่ แพลตฟอร์มผลิตภัณฑ์และบริการด้านชีววิทยา แพลตฟอร์มรับจ้างพัฒนาและผลิต ซี ดี เอ็ม โอ ทางชีวภาพ แพลตฟอร์มเซลล์บำบัดระดับโลก และแพลตฟอร์มผลิตภัณฑ์ชีวภาพ สังเคราะห์ระดับอุตสาหกรรม เจนสคริปส์ ไบโอเทค ก่อตั้งขึ้นที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และจดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันเจนสคริปส์ ไบโอเทค ทำธุรกิจในกว่า หนึ่งร้อย ประเทศและดินแดนทั่วโลก เจนสคริปส์ ไบโอเทค มีพันธกิจองค์กร เพื่อใช้เทคโนโลยีชีวภาพในการทำให้มนุษย์และธรรมชาติแข็งแรงขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อก้าวขึ้นเป็นบริษัทไบโอเทคที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดในโลก
ไบโอเจเนซิส เป็นสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีชีวภาพชั้นนำของไทยที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพ ไบโอเจเนซิสมีเป้าหมายที่จะพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีชั้นหนึ่งในการวิจัยการป้องกันโรคและการบำบัดขั้นสูง โดยใช้เทคโนโลยีแอนติบอดีที่ล้ำสมัยในการออกแบบนวัตกรรมให้เหมาะสมกับตลาดผลิตภัณฑ์ ผ่านความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและการบูรณาการวิทยาศาสตร์และความเฉลียวฉลาด สำนักข่าว เอ็น อี เอ็น นิวส์ ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ